คนเกิดวันอะไรเป็นคนมีบุญมาก ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะครับถ้าท่านอยากจะรู้แล้วนะครับก่อนอื่นฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าท่านเกิดวันอะไรถ้าพร้อมแล้วก็มา confirm กันเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันดังต่อไปนี้คุณเองเป็นคนมีบุญมากไม่ว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณคุณจะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์คุณเนี่ยเป็นคนมีบุญเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ง่ายเลยนะที่จะเกิดเป็นคุณคุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าดิ้นรนฝ่าฟันพึ่งตนเองช่วยคนอื่นแต่คนอื่นก็มักจะละเลยคุณความดีชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผิดหวังจากคำโกหกของคนถูกหลอกถูกโกงมาแต่คุณเองก็เอาตัวรอดได้ทุกครั้งแล้วคุณสามารถจะเอาตัวรอดได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะเรียกได้ว่าไม่ได้ลำบากอะไรมากถ้าไม่แคร์คนอื่นถ้าไม่ช่วยคนอื่นเนี่ยชีวิตคุณไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะคุณเป็นคนที่มีบุญมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาในชีวิตขอให้รู้ว่าคุณจะรอดพ้นและเอาตัวรอดมาได้ทุกสถานการณ์แต่ไม่ง่ายครับเพราะดวงชะตาคุณเป็นดวงชะตาที่เส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆเนี่ยฟ้าท่านไม่ช่วยแต่เมื่อถึงที่สุดเหมือนจะตายเหมือนจะไม่ไหวแล้วฟ้าท่านช่วยตลอดเรื่องการเงินทองก็เหมือนกันฮะคุณเป็นคนที่เรียกว่าเงินเข้ามามากแต่เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่เหมือนน้ำที่ผ่านมือเลยนะฮะเอาล่ะท่านที่เกิดวันดังต่อไปนี้เป็นคนมีบุญมากเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์จริงๆก็คือท่านเกิดในวันที่2 4 5 6 9 11 14 15 16 19 22 24 25 26 และ 29 confirm ครับแต่ถ้าท่านนะฮะอยากจะเสริมดวงชะตาให้มันปังและให้มันเฮงเพื่อรอดพ้นทุกสถานการณ์ที่มีปัญหาในขณะนี้หรือจะเสริมให้ดีขึ้นนะครับผมก็แนะนำกำไลเกรด confirm ของผมครับผมออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ของท่านหมดสิ้นไปเพียงใส่กำไลของผมในข้อมือเท่านั้นคาถามหามงคล11 บทที่ผมตั้งใจทำอย่างดีเพื่อให้ท่านได้เฮงและปังในเร็ววันให้ความโชคดีมาสู่ข้อมือและมือของคุณครับ กำไรหนุนดวงชะตาของเกรดคอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12 ราศี